เวอร์แพลนแลนสไลด์ซับล่าสุดใหม่ละลายไวกว่าเดิม ชาวสวนชาวนาชาวไร่บอกใช้แล้วถูกใจดอกผลใหญ่เหลือเกิน พี่น้องไทยช่วยกันใช้อินทรีย์พี่น้องไทยช่วยกันใช้อินทรีย์ผลผลิตมากมี แถมปลอดภัยเหลือเกิน
สวัสดีครับ พบกับผมมิสเตอร์เกษตรอินทรีย์แห่งบริษัท World Class Innovation หรือ ดับเบิลยู ซี ไอ อีกคลิปหนึ่งแล้วครับ ซึ่งวันนี้นะครับบริษัท World Class Innovation ของเราเช่นเคยครับ ก็คือการเข้าติดตามผลงานการทำงานของสามเกลอเวิลด์แพลนท์และสารชีวพันธุ์แต่วันนี้พิเศษครับ วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวครับ ยังมีนี่ครับท่านรองประธานธิตาดีหอมจันทร์มาด้วยครับ วันนี้ออกตะลุยสวนออกด้วยกันกับมิสเตอร์เกษตรอินทรีย์และคนนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพัชรีชูโลกหรือว่าพี่ดาวค่ะ
พี่ดาว
ค่ะ
พี่ดาวเป็นเจ้าของสวนทุเรียนแห่งนี้
อ่า พี่ดาวเนี่ยคือว่ารับทำสวน
อืม
ให้กับลุง เพราะว่าลุงเนี่ยคือทำไม่รอดแล้วก็ทำไม่เป็น
อืม
ง่าย ๆ คือเราทำให้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยอะค่ะ
ครับ
ก็ดูแลให้ครบวงจรไปเลยอะค่ะ
อืมสวนทุเรียนนี้เป็นทุเรียนอะไรพันธุ์อะไรครับ
เป็นพันธุ์หมอนทองค่ะ
พันธุ์หมอนทองตรงนี้เป็นพื้นที่ตำบลอะไรยังไงแบบไหนครับ
ค่ะ ตรงนี้เป็นพื้นที่บ้านอ่าวไอไซตำบลเขาแก้ว จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ อยู่ในเขตอำเภอลานสกาค่ะ
ลานสกานะครับ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ภูเขานะครับ นี่เราตะลุย <laughs> ตะลุยเขากันตะเกียกตะกายกันขึ้นมาเลย แต่ก็ก็พี่ดาวก็ยังมาทำทุเรียนอยู่บนภูเขานี้ได้ อากาศนี่อึมครึมมากเลยนะ
ใช่ ไม่ค่อยจะมีแสงแดด
เออนะครับ นี่เราได้มีโอกาสมาถึงอำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราชเลย พี่ดาวครับ พี่ดาวรู้จักสามเกลอเวิลด์แพลนท์เมื่อไหร่อย่างไรครับ
อ่ารู้จักกับสามเกลอเวิลด์แพลนท์เนี่ยสักประมาณสามปีที่แล้วค่ะ
อืมครับ
ทาง เฟซบุ๊ก ค่ะ
ทาง Facebook อ๋อ รู้จักทาง Facebook แล้วพอรู้จักข้อแล้วได้ข้อมูลแบบไหนยังไงถึงซื้อถึงใช้อะไรเงี้ยครับ
อ่าแล้วพอรู้จักทาง Facebook วันนั้นเนี่ยเขาบอกว่าถ้าคนที่สนใจในพวกของอินทรีย์ที่จะทำกับทุเรียนหรือว่าพืชผักอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า ครับ
สามารถที่จะไปฟังแล้วก็ไปรู้แจ้งเห็นจริงได้ เพราะว่าบริษัทเขาจะมาบรรยายให้ฟังที่นคร
อืม
อ่ะพี่ดาวก็เลยไปเลยค่ะ
อืมไปฟังเลย
ไปฟังเลย
เขาอยากรู้นี่ไอ้อินทรีย์มันเป็นยังไงมันยังไงใช่ไหมอืม
อยากรู้ ใช่ ใช่
แล้วพอไปรับรู้ข้อมูลมาแล้ว
ค่ะ
ตัดสินใจยังไงแบบไหน
พอรับรู้ข้อมูลเสร็จแล้วพี่ดาวก็ตัดสินใจด้วยการซื้ออ่ามาใช้ก่อนสองชุด
อ๋อเขาเรียกว่าทดลองใช้
อ่า ทดลองใช้ก่อนค่ะสองชุด
อืมเป็นไงทดลองใช้สองชุด
ก็ช่วงนั้นก็ทุเรียนกำลังจะออกดอกพอดี เสร็จทีนี้พี่ดาวก็มาฉีดพ่นเนี่ยนะคะปรากฏว่าดอกมันติดเยอะแล้วทีนี้มันไม่ค่อยจะหลุดร่วงก็เลยเริ่มจะมั่นใจละก็เลยเข้าไปศึกษาใน
อือฮึ อืม
YouTube ค่ะ
ครับ
ใน YouTube ของบริษัทค่ะเข้าไปศึกษาแล้วก็ดูว่าช่วงไหนต้องทำแบบไหนแล้วก็ใช้กับสินค้าตัวนี้ค่ะอย่างไรบ้างพี่ดาวก็เลยใช้มาตลอดจนเนี่ยผ่านมาสามปีกว่าแล้วค่ะ
ก่อนใช้มันเป็นไงทุเรียนของพี่ดาวมันเป็นไง
ก่อนใช้ทุเรียนแปลงนี้เนี่ยนะคะ
ครับ
ใบของมันน่ะจะบางแล้วก็ร่วงง่ายทีนี้จะเป็นรากเน่าคอดินนะคะเพราะว่าอากาศมันจะชื้นตลอดเลยมันมันเป็นภูเขาแล้วมันไม่ค่อยจะมีแสงแดดแสงแดดมันส่องไม่ถึงอ่า
อืม ครับ อ่าแล้วพี่ดาวใช้ทดลองใช้สองชุดดุนปุ๊บมันแตกต่างเลยเหรอ
ทดลอง ทดลองใช้สองชุดเนี่ยปรากฏว่ายอดมันมาเร็วนะคะ
อืม
ยอดมาดีแล้วก็ยอดเนี่ยมันจะเขียวขึ้นแล้วก็หนาขึ้น
ก็เลยเพิ่มเลยซื้อเพิ่มใช้
เพิ่มเลยซื้อใช่ค่ะใช้ต่อเนื่องเจ็ดวันครั้งไม่เกินสิบวันครั้ง
อืมอายุอะคะอายุกี่ปีแล้วทุเรียน
ตอนทุเรียนแปลงนี้อายุประมาณสิบปีแล้วค่ะ
แล้วปีแรกที่ได้ทดลองใช้ในส่วนของสามเกลอเวิลด์แพลนท์อะผลผลิตแตกต่างกับที่ไม่เคยใช้ก่อนหน้านี้มันเป็นยังไงแบบไหนมั้งพี่
โอ้แตกต่างมากค่ะ <laughs> มากคือตอนแรกที่พี่ดาวไม่ได้ใช้เนี่ยนะคะพี่ดาวขึ้นมาดูสวนคือมันติดดอกออกมาก็จริงแต่ว่าแต่ว่ามันหลุดร่วงมีปีหนึ่งได้สองลูก
<laughs> มากมากเลย อืม ครับ
สามลูกแค่นี้เอง
อ่าอ่า
แล้วแล้วทีนี้ทำให้คุณลุงถอดใจคือไม่ไม่อยากทำแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็เลยเห็นพี่ดาวอะทำสวนนู่นนี่นั่นเขาก็เลยว่าเออมาทดลองให้ให้ดูหน่อยช่วยทำหน่อยว่ามันจะได้ผลไหม
อืม
อ่ะก็เลยทำมาแล้วก็ตั้งใจด้วยตัวนี้เลยค่ะเพราะรู้แล้วว่ามันเป็นยังไงดอกอ่าใบสวยใบหนาแล้วยิ่งช่วงที่จะออกดอกมาเนี่ยนะคะดอกเยอะมากแล้วก็ดอกเนี่ยยาวสวย
อืม อืม อ่า
หนาค่ะ
ครับแล้วพอปีแรกที่ได้ผลผลิตเป็นยังไง
อ่ะ
แบบสองสาม
พี่ดาว
ค่ะ
ลูกเนี่ยนะแบบ
อ่ะ
จากสองสามลูกเนี่ย
สองสามลูก
อ่าใช่รอบแรกเนี่ยนะคะพี่ดาวได้ประมาณตันกว่าๆจำนวนต้นยี่สิบห้าต้นสี่ร้อยลูก
อ่า จากที่ได้แค่สองสามลูก
ใช่ค่ะ
ทั้งยี่สิบห้าต้น
ใช่ค่ะ
นี่มันสุดยอดจริงๆนะสามเกลอเวิลด์แพลนท์นี่เลยนะที่ที่ช่วยพี่ดาวมาปีแรกแบบนั้นเลย
ใช่แล้วก็หญิงเกษตรด้วยค่ะ
อ่าอ๋อ
หญิงเกษตรทางดิน
นะพี่ดาวก็ยังใช้ต่อเนื่องมาเรื่อยๆแล้วปีที่สองเป็นไงผลผลิต
ใช้ใช้ต่อเนื่องมาตลอดเลยค่ะ ปีที่สองต้นขยายใหญ่ขึ้น
อืม
กิ่งเนี่ยเมื่อก่อนกิ่งมันจะผอมแต่เนี่ยกิ่งมันจะเริ่มใหญ่ขึ้นอ่าแล้วเสร็จทีนี้ปีที่สองเนี่ยพี่ดาวก็ได้มาประมาณสองตันสองตันครึ่ง
ครับ จำนวนต้นเท่าเดิมไหม
เท่าเดิม
เท่าเดิม
แล้วต้นทุนที่ทำไปต่อปีอ่ะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
พี่ดาวคิดว่ามันเยอะมันน้อยหรือมันใช้ไปเท่าไหร่หรือยังไงแบบไหน
ต้นทุนเนี่ยนะคะเราใช้สามเกลอเวิลด์แพลนท์เนี่ยปีแรกเนี่ยพี่ดาวใช้ไปแค่ประมาณสองหมื่นได้ที่
ปีแรกใช่ไหมครับ ใช้ไปสองหมื่นได้ตันกว่า
ค่ะ ที่ได้ตันกว่าค่ะ
อ่า
ทีนี้พอปีที่สองพี่ดาวก็ใช้ประมาณอ่าสามหมื่นสามหมื่นสาม
อ่า
ตรงนี้พี่ดาวจดไว้สามหมื่นสามแล้วก็ปีปีนี้ค่ะใช้เยอะกว่าเพราะว่าผลผลิตอ่ะคือมันมันเป็นเยอะกว่าแล้วต้นมันโตกว่าเราต้องใช้
อ่า
เออต้องเพิ่ม
เพิ่ม
อ่า
ค่ะปีนี้สามหมื่นเกือบจะสี่หมื่นแล้วค่ะ
คือต้นทุน
จนต้นทุนแต่ยังไม่ได้ตัด
แต่ลูกยังไม่ได้เก็บยังไม่ได้ตัดอ่าได้ประมาณการได้หรือไปหรือยังไงแบบไหนหรือว่าคาดการไหม่
ใช่ใช่ เอ อคาดการไว้คือรุ่นแรกเนี่ยค่ะก็ประมาณหนึ่งตันแล้วก็มันมีรุ่นรุ่นสองเนี่ยค่ะก็สักประมาณสองสองตันได้ก็จะประมาณมกรา
แต่รุ่นแรกนี่กำลังจะตัดใช่ไหมคะกำลังจะตัดละ
ใช่ค่ะ กำลังจะตัดสิ้นเดือน
อืม
คาดว่าน่าจะตันกว่าแล้วก็รุ่นที่สองก็คาดว่าน่าจะสองตันกว่า
นี้ ค่ะ ค่ะ
จากที่ผลผลิตยี่สิบห้าต้นทั้งปีได้แค่สองสามลูก
ค่ะ ค่ะ
โอ้โห สุดยอดครับ พี่ดาวทราบใช่ไหมว่าผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรของบริษัท ดับเบิลยู ซี ไอ ของเราเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่เขาเรียกว่าเป็นแนวชีวภาพหรืออินทรีย์นั่นเอง แล้วก็ยังกล้าใช้ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเกษตรกรจะไม่ค่อยพึ่ง
ใช่จะไม่ค่อยเปิดใจ
กับอินทรีย์ความเป็นอินทรีย์ความเป็นชีวภาพถูกไหมเพราะว่ามันกลัวว่าจะไม่ได้ผลผลิตดี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ กลัวว่าจะช้า
อื ม
อ่ากลัวว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะตอนนี้ตอนนี้พออยู่บนเขาแบบเนี้ยเวลาที่เราใช้คู่หูอย่างเงี้ยค่ะเราใช้ยังไงคะ
ค่ะ บนเขาอ่าซองซองนี้นะคะพี่ดาวจะใช้ถังเขียว
ต่อน้ำ
สองช้อนต่อน้ำสองร้อยลิตร
สองช้อนแม
สองช้อ่นใหญ่
สองช้อน
ของช้อนใหญ่
เพราะว่าซองเนี้ยพี่ดาวตวงแล้วมันได้สิบช้อนต่อหนึ่งซอง
อืม อ่า อ่าสอง
อ่าค่ะค่ะ
สองช้อน
ช้อนเนี่ยสองช้อนที่ท่านเห็นน่ะต่อน้ำสองร้อยลิตร
ค่ะ
ต่อน้ำสองร้อยลิตร
อืม
แล้วมีหญิงเกษตรด้วยใช้หญิงเกษตรด้วยใช้ยังไงคะ
มีหญิงเกษตรด้วย หญิงเกษตรเนี่ยทางทางดินเนี่ยนะคะพี่ดาวใช้ถ้าเกิดว่ามันไม่เป็นลูกเนี่ยเดือนละครั้ง
เดือนละครั้งอ่าแล้วถ้าเป็น
ค่ะ
อืม
ลูก
แต่ว่าถ้าเกิดออกดอกมาเนี่ยยี่สิบวันครั้ง
ยี่สิบวันครั้ง
ค่ะ
อืม
อืม
ยี่
ไม่มีสูตร
ไม่มีสูตร
หญิงเกษตรไม่มีสูตร
ค่ะ
แล้วคิดยังไงคะทำไมถึงใช้
ก็เพราะว่าตอนแรกที่ใช้เนี่ยตอนเริ่มใช้เนี่ยดอกมันกำลังมีใช่ไหมคะกำลังกำลังเริ่มจะออกดอกเนี้ยพอใช้ไปสักประมาณสิบวันอย่างเงี้ยเห็นการเปลี่ยนแปลงว่าดอกมันขยายใหญ่ขึ้นหนาขึ้นนะคะแล้วก็เกสรข้างในดอกเนี่ยมันจะเพิ่มมากขึ้นมัน
ครับ อืม ครับ อืม
ตัวเมียกับตัวผู้นะตัวผู้เยอะอ่าตัวผู้เยอะขึ้น
จะมีเยอะ ใช่ตัวเมียกับตัวผู้มันมันมันจะเยอะมาก่อนเราใช้เคมี
อืม
มีเค็ม
ครับ
อ่าเกสรมันน้อย
ตอนนี้พี่อย่างเงี้ยไม่ได้ใช้แค่สามเกลอนะมี
ครับ อ่า
สารชีว
ชีสาร
อ
พันธุ์
ชีวพันธุ์ด้วย
สารชีว
่า
นั่น
พันธุ์
อ่าเพราะตอนนี้บริษัท
อ่า
ดับเบิลยู ซี ไอ ของเรา
ค่ะ
มีสารชีวพันธุ์ที่ช่วยเรื่องของการปราบโรคปราบแมลงศัตรูพืชแล้วนะครับโดยเป็นชีวภาพเหมือนกันผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรของบริษัท
อืมใช่
ดับเบิลยู ซี ไอ ของเรานะครับเน้นความเป็นชีวภาพแท้ๆนะครับในส่วนของ
เจนเบกพี่ดาวใช้เจนเบก
อ่า
เจนเบกเนี่ยนะคะหนึ่งกิโลเนี่ยนะคะครั้งแรกเนี่ยเวลาเราฉีดพ่นเนี่ยนะคะเราฉีดพ่นบริเวณพุ่มใบใส่กับชุดคู่หูชุดนี้ได้แต่ว่าเราใส่ชุดคู่หูคู่หูก่อนแล้วพี่ดาวก็จะใส่เจนเบกยาฆ่าเชื้อรา
อืม
ฉีดพ่นหนึ่งกิโลกรัมเนี่ยจะได้ถังสองร้อยลิตรนะคะ
อืม
แต่ว่าเวลาถ้าเราใช้ไปสักประมาณสามครั้งแล้วเนี่ยนะคะเราก็เอาเอาเจนเบกเนี่ยมาขยายเชื้อเลยค่ะ
อืม อืม
อืม
แล้วเราจะได้หนึ่งกิโลต่อน้ำ หนึ่งพัน ลิตรมันก็ทำให้ลดต้นทุน
อืม
อ่
ค่ะ
ฉีดพ่นยังไงคะ
า
พ่นใบ
อ่า
พ่นพ่นต้นแล้วก็พ่นบริเวณลงพื้นดินได้
ค่ะ
อืม
เมื่อกี้ที่บอกว่ามันชื้นมันเป็นโรคเน่าคอดิน
ครับ
รากเน่า
อ่า
ปรากฏว่าใช้ไปกี่ครั้งถึงได้เห็นผลคะ
คอดิน ใช้ไปสองครั้งเป็นตะไคร่น้ำที่มันอยู่ที่ต้นอย่างเงี้ยค่ะมันจะแห้งหมดเลย
อืม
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 มันจะแห้งลงเลย
แห้งเลย
ใช่ค่ะแล้วที่เป็นน้ำเยิ้มอะค่ะมันจะค่อยๆแห้งไป
เออพี่ดาวต้องไปกรีดก่อนไหมต้องไปลอกก่อนไหมหรือยังไงไหมในการที่จะไปฉีดตรงน้ำเยิ้มเนี่ย
ค่ะ ค่ะตอนแรกอะลุงแกขึ้นมาเสร็จทีนี้แกไปลอกก่อนตอนที่ไม่ได้ใช้ชีวพันธุ์นะคะมันมันก็ยังไม่ได้จะสักเท่าไหร่หนึ่ง
ครับ อืม
แต่พอหลังจากที่แกแกลอกออกมานิดหนึ่งแล้วเนี้ยให้เห็นให้เห็นบริเวณรากเนี่ยนะคะแล้วก็ใช้ชีวพันธุ์ไปอย่างเงี้ยคือมันมันเร็วมากมันซึมได้เร็วแล้วก็มันได้ผลดีมาก
อื
ค่ะ
ม
เพราะว่าตรงเนี้ยมันไม่มีแสงแดด
อืม
อืม
แต่ถ้าส่วนไหนที่ที่พี่ดาวไปไปร่วมใช้ด้วยเนี่ยถ้ามีแสงแดดพี่ดาวก็จะไม่ลอก
แต่ก็ช่วยช่วยปราบช่วยจัดการในเรื่องของปัญหาเน่าคอดินหรือ
ใช
น้ำเยิ้มที่มันออกมา
่ ใช่ ไฟท็อปอะไรเงี้ยได้ดีค่ะ
อืม
ปีนี้เห็นโรคหรืออะไรที่เขาเคยมีเคยเป็นบ้างไหมในแปลงนี้พี่
ปีนี้ก็จะมีอยู่นิดหน่อยเอง แต่ว่าคือมันแห้งแล้วตอนนี้มันมันไม่เป็นอะไรนอกนั้นก็ไม่มีเลยค่ะ
อืม อืม
ไม่มีเลยมีแต่ว่าใบเก่ามันสลัดร่วงอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือเราไม่ต้องไปฉีดพ่นอย่างอื่น
อืม
เมื่อก่อนเนี่ยถ้าเราจะให้ใบมันสลัดร่วงทิ้งใบเราต้องใช้ตัวเคมีมาฉีด แต่อันนี้ไม่ต้องมันสลัดเองเลยค่ะ
อ่า อ่าที่สำคัญพี่ดาวผมเห็นก็คือไอ้ต้นที่มีลูกลูกอยู่แล้วก็มีรัดใบอ่อนแตกใบอ่อนออกมาเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
พี่ดาวไม่กลัวลูกมันร่วงหรืออะไรเหรอไม่กลัวเหรอเป็นยังไง
ไม่กลัวค่ะ
หลายปีที่ผ่านมาใช้สามเกลอเวิลด์แพลนท์แล้วมันร่วงไหม
ไม่มีค่ะ ตั้งแต่ปีแรกเลย เพราะว่าตอนที่มันรัดใบอ่อนแบบนี้พี่ดาวพี่ดาวจะใช้อ่าเนี้ยคูณเข้าไปหนึ่งเท่าตัว สมมุติเราใช้ถังสองร้อยลิตรสองช้อน พี่ดาวก็ใส่สี่ช้อน
อืม
แล้วก็จากฉีดพ่นเจ็ดวันเนี่ยกลายมาเป็นห้าวันครั้งให้ได้สองรอบแค่นั้นเองแล้วใบมันจะขยายกลางใหญ่หนาเร็วแล้วมันไม่ทิ้งลูก
อืม อืม นั่นนี่
คือส่งส่งให้ใบมันแก่
ที่เทคนิค ส่ง
ใช่ส่ง
เลย
ให้ใบเขาเรียกว่าส่งให้ใบมันแก่เลย
เลย ส่งให้ใบใช่
จะได้ทำอาหารเลี้ยง
ใช่ค่ะ
เลี้ยงลูกได้เยอะได้ดี
อืม
แต่แต่
ค่ะ
ไม่มีการสลัดลูก
คู่หูนี่ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าใบเพสลาดอ่ะ มันสามารถปรุงอาหารได้เลย
อืม
จริงๆ
อืมใช่ค่ะ
เห็นไหมอืม
อืม
ต้องเร่งให้มันรีบให้มันแก่ให้ไวให้มันให้
ใช่ ค่ะ
อืมครับ
มัน ให้มันเป็นใบที่สามารถปรุงอาหารได้เร็วขึ้นเงี้ย
อืมค่ะ
อืม
ระยะเวลามันก็เร็วขึ้น
ค่ะ
ครับถ้าลองมีอะไรจะเพิ่มเติมตรงไหนจุดไหนเพิ่มเติมไหมครับ
อย่างเมื่อกี้ที่พี่อาจบอกเนาะว่าของเราวันนี้ในเรื่องของ
ครับ ชีวภาพอินทรีย์
อินทรีย์ใช่ค่ะแล้วเราก็มีโรงงานผลิตของเราเองนะเราเป็นอินทรีย์อันนี้เรารับประกันได้เลยว่าเราเป็นอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์เราก็ร่วมมือกับบริษัท
อืม
ที เอ บี Innovation
ครับ
ที่ผลิตเกี่ยวกับเรื่องสารชีวพันธุ์
อืม
นะคะซึ่งเป็นจุลินทรีย์เนาะสิ่งมีชีวิตเป็นจุลินทรีย์ดีอ่ะหรือเพื่อ
สิ่งมีชีวิต
อืมอืมอืม
มาช่วยเกษตรกร
ครับ
ในเรื่องของกลุ่มที่ประสงค์ที่อยากเป็นเกษตรอินทรีย์นะคะเอ่อจริงๆอย่างที่บอกค่ะบ้านเราทุกวันเนี่ยมันดินมีปัญหาเยอะมากๆ
ใช่ใช่ค่ะ
ใช
แล้วก็ความร้อนเอ่ยอะไรคือฤดูกาลที่เปลี่ยนไปสภาพบรรยากาศที่ทำให้ผลผลิตเรามีปัญหาเกี่ยวมาจากการใช้เคมี
่ ครับ การ
จัดการ
ทั้งหมด
ใช้เคมีเยอะ
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะวันนี้เราก็อยาก
อืม
ส่งเสริมแล้วก็สนับสนุน
อืม
ซึ่งต้องบอกว่าที่นี่ตอนนี้เป็นฤดูของทุเรียนทวายนะคะ
ถวายนอก
อันนี้เป็น
อืม
ฤดู
ทุเรียนนอกฤดู
นอก
ใช่
นะ
ฤดูครับใช่
ที่สำคัญเราสามารถบริหารจัดการกับคำว่าทุเรียนทวายได้ที่ได้ผล
ใช่ ใช่
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ที่ใช่ค่ะ
ด้วยนะ
อ่า
เราก็คือภาคภูมิใจเนาะว่าเอ้ยวันนี้เราสามารถทำทุเรียนนอก
ครับ
อืม
ฤดูเสมือนทุเรียนในฤดู
อ่า
ใช่ค่ะ
ค่ะผลผลิตเหมือนกัน
เหมือนกัน
สีได้เหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
แห้งด้วยที่สำคัญอร่อยด้วยเนาะ
ค่ะ อร่อยด้วย
เนี่ยที่สำคัญคือ
เออ
ดูแลเหมือนกัน
อร่อยมากนะคะมามาที่นี่ก็คือตัวบวมอ่ะมันไม่ได้บวมแค่ทุเรียนมันบวม
<laughs> ไม่ได้บวมอะไร
อร่อยด้วยนะ
บวมของอร่อยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
ครับสภาพหรือสภาพของลูกหรือผลทุเรียนเป็นยังไงครับ
สภาพลูกทุเรียนเนี่ยนะคะ เป็นทุเรียนหนามหยีแล้วก็หนามเขียว
อืม ครับ
แล้วก็ผลเนี่ยโต แล้วก็ภูเนี่ยเต่งค่ะ
อืม
ภูนี่เต่งขนาดว่าลูกไม่สวยตอนแรกเนี่ยนะคะเจอหญิงเกษตรเข้าไปคือภูโต
ครับครับ
อืม
มาก
อืม
ก็พี่ดาวลองไว้ดูอะค่ะลูกไม่สวย
อืม
เดี๋ยวลองไว้ดูว่าเราใส่เข้าไปแล้วมันจะเป็นยังไงปรากฏว่าสวย
อืมจะเป็นยังไง
แล้วก็เนื้อเยอะ
อืม
แล้วก็เนื้อละเอียดค่ะ
อืม ครับ
อืม
แล้วก็รสชาติดี มีมีกลิ่นหอมมาก
อ่า
ค่ะ
อ่า
แล้ว
เนี่ยเยอะ
นะคะ
สภาพต้นหลังจากการให้ผลผลิตแล้ว ต้นของพี่โทรมไหมเป็นยังไงไหมจากการใช้สามเกลอ
หลังจากตัดผลผลิตไปแล้วต้นไม่โทรมเลยค่ะเพราะว่าใบเขียวตลอดแล้วก็พอตัดเสร็จเนี่ยคือไม่ค่อยจะได้ใส่ใส่ปุ๋ยก่อนแล้วก็ฉีดพ่นก่อนเพราะว่าเรามีงานตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้น
อืม อืม
เนี่ยเหมือนอย่างปีนี้ค่ะผ่านไปประมาณสองเดือนกลับมาดูต้นยังสวยอยู่เลยค่ะ
อืม หลังจากเก็บผลผลิตไป
คือใช่หลังจากเก็บผลผลิตแล้วคือตกใจมาก
เออ
จากจากเมื่อก่อนที่เราทำสวนคนอื่นเนี่ยคือถ้าเราตัดผลผลิตแล้วเนี่ยคือเราต้องบำรุงเลย
อ่านี่เราทิ้งเผลอทิ้งไปสองเดือนหายไปสองเดือน
ค่ะ ทิ้งเลยใช่ค่ะ
จริงๆมันลำบากมากนะกับพื้นที่ที่ไม่ค่อยมีไม่มีแดด
ใช่ ค่ะ ไม่มีแสงแดด
คือในเรื่องของการสังเคราะห์แสงการที่อาหารของพืชอะเนาะ
อืม ปรุงอาหาร
อืมค่ะ
ที่แหล่งกำเนิดอะ
ครับ
มันจะยากมาก
ค่ะ ค่ะ
อืม
แต่เราสามารถทำได้เนาะสำหรับที่ไม่มีไม่มีแสงแดดแบบนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ
อืม
เราก็สามารถทำให้เกิดลูกได้ทำให้มีเนื้อ
ครับ
อืม
ได้เม็ดลีบได้เห็นไหม
อ
ใช่
อืม
ืมท้ายนี้ครับพี่ดาวอยากให้พี่ดาวได้ฝากอะไรกับคนที่จะได้ชมคลิปคลิปนี้หรือว่าเกษตรกรท่านไหนที่ดูแล้วยังลังเลยังเออกับสามเกลอเวิลด์แพลนท์อยู่พี่ดาวรบกวนพี่ดาวฝากได้เลยครับ
ค่ะก็วันนี้เนี่ยนะคะพี่ดาวอยากจะฝากเพื่อนเกษตรกรเนี่ยนะคะว่าส่วนไหนที่เกิดปัญหาอ่าเหมือนอย่างสวนพี่ดาวไม่ค่อยจะมีแสงแดดไฟทอปธอร่าลงสวนรากเน่าโคนดินเนี่ยนะคะแล้วก็ผลผลิตไม่ค่อยจะติดเนี่ยนะคะพี่ดาวบอกเลยว่าชุดนี้คู่หูมหัศจรรย์เนี่ยนะคะตอบโจทย์เป็นอย่างมากและสามารถทำให้ผลผลิตของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นทุกๆปีแล้วก็รักษาระบบนิเวศแล้วก็พืชผลของเราให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ
อืมนะครับเสียงจากเกษตรกรตัวจริงที่ได้สัมผัสกับสามเกลอเวิลด์แพลนท์และสารชีวพันธุ์ของบริษัท
ค่ะ
ดับเบิลยู ซี ไอ ของเรานะครับ
จากที่เปิดใจใช้สินค้าตอนนี้เป็นผู้นำเป็นผู้นำระดับสูงนะต้องบอกด้วยเกิดอันนี้ต้องบอกเกิดจากการใช้สินค้าจริงๆถูกต้องอ่า
อ๋อคือ อืมมาจากการใช้สินค้าก่อน แล้วชื่นชื่นชอบกับรูปแบบของบริษัท
ใช่
อ่
ใช่
ค่ะ
าก็คือเป็นทั้งเกษตรกรด้วยแล้วก็เป็นผู้นำบริหารของ
เป็นผู้นำระดับสูงของเราด้วย
ค่ะ
บริษัทด้วยอ่านะครับที่เราก็คือในเมื่อมีของดีอยู่ในมือแล้วก็อยากจะบอกต่อให้คนอื่นได้
ผู้บริหารด้วยนะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
รู้ได้สัมผัสบ้างกับ
ใช่ค่ะ
ใช่
ของดีๆแบบนี้อ่านะครับโอ้น่าชื่นชมครับนะทุกท่านครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างครับที่ผลการทำงานของสามเกลอเวิลด์แพลนท์ของเราขึ้นมาถึงครับบนยอดเขาแค่ไหนก็ถึงหมดได้ผลหมดไม่ว่าต้นไม้จะเป็นประเภทไหนเพราะ
ใช่ค่ะ
ของเราคือกรดอะมิโนที่มันใช้กับพืชเป็นโครงสร้างของพืชอยู่แล้วนะครับและยังมีไคโตซานเวิลด์แพลนท์ด้วยและบวกกับปุ๋ยหญิงเกษตรไปอีกโอ้โหทำให้ดินดีทำให้ดินมีจุลินทรีย์ทำให้โครงสร้างของดินดีต้นไม้ดูดซึมอาหารได้ดีนี่ครับนี่คือสิ่งที่ยืนยันคำพูดของพวกเรา และก็เป็นไปตามความตั้งใจของท่านรองประธานด้วยก็คือการที่อยากให้เกษตรกรได้ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะ
เพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษเจือปน
นะ
เพิ่มผลกำไรแน่นอนและเกษตรกรรมไทยก็จะยั่งยืนค่ะอันนี้ก็เป็นส่โลแกนประจำบริษัทเลยนะ
ใช ใช่ครับถูกต้องครับครับสำหรับวันนี้
อ่า อืม
ผมมิสเตอร์เกษตรอินทรีย์นะครับแล้วก็ท่านรองธิตารีนะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่ดาวมากที่
ค่ะ
ได้พาเราปีนภูเขาขึ้นมาดูทุเรียนสวยๆแบบนี้นะครับต้องขอขอบคุณมากนะครับพี่ดาวครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับแห แล้วติดตามกันต่อครับว่า รอบหน้าจะขึ้นเขาหรือลงห้วยหรือไปไหนกันต่อนะครับ กับมิสเตอร์เกษตรอินทรีย์และบริษัท ดับเบิลยู ซี ไอ World Class Innovation ของเราสำหรับวันนี้เราทั้งสามคนขอกล่าวครับว่า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สามเกลอเวิลด์แพลนท์
สามเกลอเวอร์เพนบวกชีวพันธุ์มหัศจรรย์ยิ่งกว่า
บวกชีวพันธุ์ มหัศจรรย์ยิ่งกว่า ใช้แล้วดีใช้แล้วรวย
ใช้แล้วดีใช้แล้วรวย ช่วยปลดหนี้
ช่วยปลดหนี้เย้